สวัสดีครับผมบอล Inside Interior EP นี้ผมพามาอยู่ที่คอนโด The Parkland Phetkasem 56 ห้องนี้เป็นห้องไซส์ 62 ตารางเมตร ขนาด 2 ห้องนอนนะครับ สไตล์และหน้าตาจะเป็นยังไง ตามผมขึ้นไปชมข้างบนกันเลยครับ ห้องนี้นะครับเป็นห้องไซส์ 62 ตารางเมตร ขนาด 2 ห้องนอนนะครับ โจทย์ที่คุยกับลูกค้าตอนแรกเนี่ยจะเป็นสไตล์มินิมอลนะครับ มีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นแฝงลงมาในงานด้วยนะครับ สีขาว 50% นะครับ แล้วก็เป็นโทนไม้สีอ่อน 50% ก็คือแบ่งครึ่งๆเลยนะครับ อันดับแรกนะที่ผมทำนะครับก็คือเรื่องพื้นก่อนเลยครับ พื้นที่เราคุยกับลูกค้าในหลาย ๆ งานนะครับ พื้นเดิมของโครงการเนี่ยจะเป็นพื้นลามิเนตนะครับ ซึ่งใช้นานๆไปมันจะไม่ทนนะครับ ผมก็เลยแนะนำลูกค้าว่าไหนๆเราจะทำห้องใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนพื้นไปด้วย เพราะว่าในระยะยาวครับ สมมุติเราทำน้ำหกทำอะไรหล่นนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องนี้นะครับ พื้นบวมอะไรพวกนี้จะไม่เป็นนะครับ ก็พื้นเราใช้เป็นกระเบื้องยางนะครับ ในส่วนของด้านนอกห้องรับแขกห้องกินข้าวนะครับ อันดับแรกที่ผมทำนะครับ คือผมต้องรื้อพื้นเดิมออก พื้นเดิมเนี่ยเป็นพื้นลามิเนตนะครับ แล้วก็มีชั้นของแผ่นโฟมรองอยู่ข้างล่างนะครับ เมื่อเรารื้อออกเนี่ยความหนากับความสูงเดิมมันจะไม่เท่ากันนะครับ กับความหนาของกระเบื้องยาง ผมต้องปรับพื้นนะครับ ในส่วนของโซนรับแขกโซนกินข้าวทั้งหมดนะครับ ปรับพื้นด้วยปูนให้มันหนาขึ้นประมาณเซนครึ่งนะครับ แล้วเราค่อยวางแผ่นตัวกระเบื้องยางนะครับ กระเบื้องยางลายนี้นะครับ ผมก็ได้ปูเป็นลายก้างปลานะครับ มันไม่ได้ปูตรงธรรมดาเหมือนหลาย ๆ ห้องนะครับ มาในส่วนแรกนะครับที่ผมออกแบบและคุยกับลูกค้านะครับ ก็คือต้องการมุมเก็บรองเท้า แล้วก็มีที่นั่งใส่รองเท้าเวลาจะออกไปข้างนอกด้วยนะครับ ก็โจทย์ของเรานะครับ มันก็อยู่มุมประมาณนี้นะครับ เข้ามาเราก็จะมี ที่วางรองเท้านะครับ อยู่ด้านล่างก็สามารถเก็บเข้าหยิบออกได้ง่ายเลยนะครับ ส่วนช่องที่ 2 ผมก็ได้ทำเป็นบานปิดเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะวางกุญแจวางของวางแมสก่อนออกไปข้างนอกนะครับ งานดีไซน์โซนนี้นะครับ ผมก็ได้ออกแบบเป็นตู้สีขาวนะครับ แล้วก็ตัดด้วยลายไม้นะครับ ลายไม้ตัวนี้ชื่อว่าลาย light oak นะครับอาจจะมีลายเส้นที่ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็สีจะกำลังดีกับห้องนี้นะครับ ก็คือโซนนี้ทั้งหมดอ่ะผมจะใช้เป็น light oak ตัดกับขาวทั้งหมดนะครับ ก็มาในส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นที่นั่งอย่างที่ผมบอกเนาะ ข้างล่างก็จะมีลิ้นชักนะครับ เก็บของ แล้วก็นั่งใส่รองเท้าหยิบตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ก่อนออกไปข้างนอกนะครับ ในส่วนเรื่องดีไซน์นะครับ ผมก็ได้ดีไซน์ตู้เนี่ยให้มันเป็นทรงประมาณนี้ครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราดูมุมเดียวมันก็ยังดูธรรมดาเนาะ แต่เมื่อ พอดูกับในส่วนของชั้นวางทีวีนะครับ เป็นเหมือนตัว C รับเข้าหากันนะครับ แล้วก็จะเน้นดีไซน์ตรงกลางก็คือเป็นลามิเนตลาย light oak อยู่ตรงกลางนะครับ จะเห็นว่างานนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกโจทย์คือมินิมอลแล้วก็มีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ใส่มือจับในงานนี้เลยนะครับ จะเห็นว่าผมจะใช้เป็นงานเพ่นะครับ ก็คือสามารถเปิดได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีมือจับทีวีเนี่ยลูกค้าซื้อทีวีไซส์ 65 นิ้วมา ซึ่งมันขนาดกำลังดีนะครับ แล้วก็อันนี้คือคุยกับลูกค้ามาก่อนแล้วว่าจะใช้ทีวีไซส์นี้ เราเลยได้ออกแบบตรงช่องวางทีวีให้มันพอดีกับขนาดที่ลูกค้าต้องการนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ตู้นี้เนี่ยจะเป็นตู้เก็บพวกไม้กวาดเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ผมก็จะทำปลั๊กอยู่ข้างในนะครับ อยู่ตู้นี้ ข้างล่างก็จะเป็นลิ้นชักเก็บของได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือจากงานดีไซน์เนี่ยมันก็จะสามารถเก็บของได้รอบของงานตู้นะครับ ด้านหลังของทีวีนะครับ ผมจะเบิ้ลผนังออกมานิดนึงนะครับ เพื่อ ร้อยสายไฟนะครับ ให้ลงมาในช่องของข้างล่างนะครับ เราจะไม่เห็นสายไฟอยู่หลังทีวีเลยนะครับ เมื่อเราเบิ้ลผนังออกมานิดนึงนะครับ ผมก็ได้พื้นที่ตรงนี้เพิ่ม ก็คือพื้นที่ตรงนี้ก็ผมได้ดีไซน์เป็นช่องนะครับ จะเป็นช่องวางของช่องวางหนังสือก็ได้นะครับ ผนังด้านหลังโซฟาเนี่ยผมก็อยากสร้างกิมมิคให้ห้องห้องนี้นะครับ โดยที่ของเดิมนะครับจะเป็นผนังกระจกใสนะครับ แล้วก็เป็นบานใหญ่นะครับ กรอบจะเป็นสีอลูมิเนียมสีเงินนะครับ ซึ่งผมว่ามันยังไม่ค่อยเข้ากับสไตล์เรานะครับ ไหนๆผมจะเปลี่ยนละ ผมก็เปลี่ยนนอกจากจะหน้าตาแล้วนะครับ ความกว้างของกระจกนะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนเป็นวงกลมนะครับ ก็หนึ่งเพื่อให้เข้ากับสไตล์เรา แล้วก็ให้มันดูมีความเป็นญี่ปุ่นขึ้นมาหน่อยครับ ใครที่เข้ามาในห้องนี้นะครับ ก็จะเห็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือผนังหลังโซฟาซึ่งเป็นกระจกกลมนะครับ สามารถมองเข้าไปเห็นครัวได้เลยนะครับ ในส่วนของโซฟานะครับ ลูกค้าได้เลือกของ SK Home นะครับ ชื่อรุ่น Freeman นะครับ ไซส์เนี่ยเราสั่งทำนะครับ ก็คือไซส์ 2 เมตรนะครับ ข้อดีของรุ่นรุ่นนี้เนี่ย นอกจากจะนุ่มแล้วนั่งสบายแล้วนะครับ เป็นเก้าอี้ไฟฟ้าสามารถปรับได้ เราสามารถนั่งนะครับ แล้วก็คล้ายๆกับนอนเอียงๆนะครับ ดูทีวีอย่างสบายๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถปรับขึ้นปรับลงได้ โดยที่จุดนี้เนี่ยลูกค้าต้องแจ้งคนออกแบบก่อนนะครับ ว่าจะใช้เป็นเก้าอี้ไฟฟ้า เพราะว่าเราจะได้ทำปลั๊กนะครับ เผื่อไว้ด้านหลังทั้งสองฝั่งให้นะครับ ก็ตัวนี้จะแยกกันนะครับ ซ้ายขวาสามารถปรับได้แยกกันนะครับ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ คือตรงนี้จะเป็น USB นะครับ เราสามารถหยิบสาย USB มาเสียบโทรศัพท์นะครับ แล้วก็นั่งเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของพัดลมนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมได้คุยกับลูกค้านะครับ ลูกค้าต้องการพัดลม เวลาเราลมดีๆนะครับ ไม่เปิดแอร์นะครับ ก็สามารถเปิดพัดลมได้ พัดลมเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 จุดด้วยกันนะครับ ในห้องนี้ ห้องรับแขกตรงนี้นะครับ เหนือโต๊ะกินข้าวนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของห้องทำงานนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นพัดลมของ Mr. Ken นะครับ ผมจะใช้เป็นสีขาวไซส์ 40 นิ้วนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ แล้วก็หลายคนน่ะกลัวเรื่องความสูงนะครับ ว่าคอนโดเนี่ยมันสามารถติดพัดลมเพดานได้ไหมนะครับ ผมว่าติดได้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับห้องอยู่ที่ประมาณ2.60 เมตรนะครับ แล้วก็ตัวพัดลมเนี่ยจะเป็นรุ่นที่แบบเตี้ยที่สุดนะครับ ก็คือเป็นรุ่น 25 เซนนะครับ ลงมาจากฝ้านะครับ เอื้อมสุดนะครับ ก็ยังไม่ถึงตัวพัดลมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นที่ modern นะครับ แล้วก็สามารถทำเป็นสีขาวได้นะครับ เขาจะมีเป็นสีดำสีไม้สีขาวนะครับ ผมเลือกเป็นสีขาวเพื่อให้กลืนกับฝ้าแล้วก็เข้ากับงานของเรานะครับ โต๊ะกินข้าวกับเก้าอี้เนี่ยลูกค้าก็ซื้อมาจากอีเกียนะครับก็ผมว่าทั้งโทนสีทั้งเก้าอี้ทั้งโต๊ะเนี่ยมันก็เข้ากับงานลามิเนตเรานะครับซึ่งเป็น light oak ก็ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นมุมที่ลูกค้า request มาตั้งแต่ตอนแรกนะครับก็จะเป็นที่นั่งที่เป็น built-in นะครับก็สามารถนั่งได้แบบ 3-4 คนนั่งตรงนี้เลยนะครับผนังด้านหลังนะครับก็จะเป็นผนังกระจกเงานะครับมันจะเห็นว่าดีไซน์เป็นเหมือนหน้าต่าง2บานเนาะ ผนังฝั่งนี้เนี่ยก็เป็นผนังฝั่งตู้เย็นแล้วก็มีเครื่องซักผ้านะครับตู้เย็นลูกค้าเลือกใช้เป็นของฮิตาชินะครับไซส์ 20.2 คิวเป็นไซส์ใหญ่เป็นบานเปิด2บานเลยนะครับก็ตัวนี้เราต้องคุยกันก่อนเริ่มออกแบบนะครับว่าลูกค้าจะใช้ขนาดเท่าไหร่รุ่นอะไรนะครับผมจะได้ออกแบบให้มันพอดีช่องกันนะครับเพราะว่าห้องเราไม่ได้เป็นห้องไซส์ใหญ่ พอต้องมีขนาดอะไรแล้วเนี่ยผมอยากให้มันพอดีกันนะครับด้านบนนะครับผมก็จะทำเป็นหน้าบานสีขาวเนี่ยผมทำเป็นบานกดกระเด้งทั้งหมด แล้วก็โทนสีนะครับก็จะเป็นขาวตัดกับไม้เหมือนกันนะครับมาในส่วนนี้นะครับก็โครงการเนี่ยก็จะมีท่อมีน้ำดีน้ำเสียนะครับไว้ให้นะครับก็เอาไว้สำหรับเครื่องซักผ้าพอเราวางตำแหน่งเครื่องซักผ้าไว้แล้วเนี่ยข้างในเนี่ยผมก็ได้ออกแบบเป็นตู้กดกระเด้งนะครับเพื่อเก็บพวกอุปกรณ์ซักผ้าอยู่ด้านในนะครับ ก็เวลาใช้งานมันก็จะใช้งานได้ง่ายนะครับ ครัวเนี่ยจะอยู่ในส่วนของเดิมของโครงการเลยนะครับแต่ว่าของเดิมของโครงการเนี่ยมันจะเป็นกระจกบานเลื่อนซึ่งมันจะเต็มไปถึงตรงนู้นเลยนะครับเวลาใช้งานเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีปัญหาหน่อยในเรื่องฟังก์ชันนะครับแล้วก็กรอบของเดิมมันจะเป็นสีอลูมิเนียมสีเงินผมว่ามันก็ไม่ได้เข้ากับงานเราผมออกแบบใหม่เนี่ยผมก็จะก่อผนังเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ทำเป็นประตูบานเปิดแทนตรงนี้เป็นประตูบานเปิดเป็นงานของอลูมิเนียมแต่เป็นสีขาวนะครับซึ่งให้มันเข้ากับงานของเรา เวลาเราเปิดเข้าไปก็จะเปิดเป็นบานคู่ได้นะครับมาในส่วนนี้นะครับในส่วนครัวอันดับแรกที่ผมเปลี่ยนก็คือพื้นนะครับพื้นของเราเนี่ยจะใช้เป็นกระเบื้องไซส์60 x 60อันนี้ก็ซื้อตามบุญถาวรได้เลยนะครับก็ตรงนี้จะเป็นลายแบบ terrazzo นะครับผมว่ามันเข้ากับงานของเราดีโทนสีหลักของพื้นก็ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็จะมีสลับลายหินที่เป็นสีเข้มตัดกันนะครับครัวนี้ผมก็ได้ออกแบบนะครับก็ให้มันเป็นโทนกับสไตล์ที่เข้ากันนะครับก็คือเป็นไม้นะครับกับขาวนะครับสลับกันของเดิมโครงการเนี่ยจะมีเคาน์เตอร์เล็กๆประมาณนี้อยู่ฝั่งเดียวนะครับก็จะมีอ่างล้างจานเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเตาจะอยู่ข้างกันเลยนะครับซึ่งผมว่าฟังก์ชันการใช้งานมันยังไม่ค่อยตอบโจทย์ลูกค้าสักเท่าไหร่นะครับในเมื่อเราเปลี่ยนประตูใหม่เรามีกั้นผนังใหม่นะครับเคาน์เตอร์ตรงนี้ผมก็เลยทำเต็มไปถึงชนผนังเลยนะครับ แล้วเราก็ย้ายนะครับจากเตาที่อยู่โซนตรงนี้นะครับผมย้ายเตาคือตรงนี้ของเดิมจะเป็นโล่งๆนะครับผมทำครัวเป็นตัว L ขึ้นมาแล้วก็วางเตาตรงนี้แล้วก็มีฮูดติดด้านบนตรงนี้แทนนะครับ ก็จริงๆเนี่ยตรงนี้มันเป็นตำแหน่งของกระจกบานยาวซึ่งผมดูแล้วมันไม่ติดอะไรเพราะมันเป็นบานกระทุ้งนะครับมันก็สามารถปิดเปิดกระทุ้งได้ไม่มีผลอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยตู้ลอยผมก็เลยทำเต็มเพื่อใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะครับตู้ลอยเนี่ยผมก็ทำวิ่งเต็มเป็นตัว L เหมือนกันแต่ว่าด้านบนเนี่ยผมทำเป็นสีขาวนะครับตัดกับโทนสีไม้ข้างล่าง ส่วนโทนสีไม้ข้างล่างนะครับ ก็ใช้ตัวเดียวกันนะครับ เป็น light oak เหมือนกัน แล้วก็ส่วนเรื่องดีไซน์เนี่ย top ผมจะใช้เป็นหินสังเคราะห์สีขาวนะครับ ลายเรียบๆเลย ผมว่ามันดูมินิมอลแล้วก็เข้ากับงานเรามากเลยครับ ส่วนด้านบนเนี่ยลูกค้าก็จะมีทั้งก๊อก sink ที่ซื้อมาใหม่เป็นโทนสีขาว แล้วก็ก๊อกตัวนี้นะครับเป็นของเมกนะครับ เวลาใช้งานเนี่ยมันสามารถ ดึงตรงนี้ออกมาใช้งานได้นะครับ มันสามารถล้างแล้วก็ดึงได้นะครับ แล้วก็สามารถดึงเก็บเข้าไปข้างในได้นะครับ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็เป็นจุดลิ้นชักนะครับ ตรงนี้ผมก็ได้ใส่เป็นตัวที่วางช้อนกับวางส้อมนะครับ ไว้ให้ลูกค้าอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นลิ้นชัก ก็ผมจะใส่ที่คว่ำจานนะครับ วางจานอยู่ตรงนี้นะครับ พอมองจุดนี้เราก็สามารถมองเห็นทีวีที่อยู่ห้องรับแขกได้นะครับ โดยผ่านกระจกทรงกลมนะครับ มาในส่วนของโถงตรงนี้นะครับ โถงตรงนี้จะเป็นเหมือนส่วนที่แจกไปห้องต่างๆนะครับ โดยที่ในเรื่องงานดีไซน์นะครับ ผมได้ออกแบบเนี่ยให้มันใช้ประตูเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนทำเป็นสีขาวนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าทั้งหน้าบานแล้วก็ทั้งวงกบนะครับ จะเป็นสีขาวที่เข้ากับสไตล์เรานะครับ โดยที่ห้องฝั่งนี้ของเดิมนะครับ จะเป็นห้องนอนเล็ก ซึ่งลูกค้าได้เปลี่ยนเป็นห้องทำงาน ประตูนี้นะครับก็จะเป็นประตูเข้าไปสู่ห้องนอนนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ซึ่งจะเป็นห้องน้ำของแขกด้านนอกเนาะ ห้องน้ำนี้เป็นห้องน้ำไซส์เล็กนะครับ พื้นเนี่ยผมใช้เป็นพื้นกระเบื้องลายไม้นะครับ แล้วก็ตัดด้วยผนังขาวนะครับ เป็นลายหินอ่อนนะครับ ห้องนี้นะครับจะมีชักโครกนะครับ ซึ่งชักโครกเนี่ยลูกค้าได้เปลี่ยนนะครับ เป็นชักโครก auto นะครับ ก็ไหนๆเราเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนห้องใหม่แล้วเนี่ยชักโครกก็แนะนำให้เปลี่ยนได้นะครับ ก็เลือกรุ่นที่ชอบได้เลยนะครับอ่างตรงนี้เนี่ยผมได้เลือกนะครับ เป็นทรงชามประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันเป็นก๊อกน้ำที่เป็น auto นะครับ ซึ่งเราไม่ค่อยเห็นใช้งานในคอนโดสักเท่าไหร่ จะเห็นในตามห้างซะมากกว่านะครับ แต่ว่าในคอนโดก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องเพิ่มนะครับ ตอนที่เราทำงานก่อสร้างนะครับ ก็คือเรื่องปลั๊กจะมีเราต้องเพิ่มปลั๊กอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยเราก็จะเสียบปลั๊ก เพราะว่าเวลาใช้งาน auto เนี่ยมันต้องควบคู่กับน้ำแล้วก็ปลั๊กด้วยนะครับ ในส่วนของดีไซน์นะครับ ตู้ก็เป็นโทนสีขาวนะครับ แล้วก็ด้านหลังผมก็เป็นกระจกสามารถเก็บของได้แล้วก็ซ่อนไฟบนล่างนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ลูกค้า request ก็คือผนังตรงนี้นะครับของเดิมเนี่ยจะเป็นในส่วนของอาบน้ำนะครับ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยใช้อาบน้ำแค่จุดเดียวคือห้องน้ำ master นะครับ พอจุดนี้ไม่ได้ใช้เนี่ยก็เลยปิดไปนะครับ ก่อผนังขึ้นมาใหม่ เราจะปิดในส่วนของฝักบัวอาบน้ำนะครับ แต่เราจะได้พื้นที่ของตู้เสื้อผ้าแทนเพิ่มอีก1จุดนะครับ ห้องนี้นะครับก็ของเดิมนะครับก่อนที่จะเริ่มออกแบบเนี่ยจะเป็นห้องนอนเล็กนะครับซึ่งโครงการเขาจัดไว้ก็มีห้องนอนใหญ่แล้วก็เป็นห้องนอนเล็กไซส์นี้นะครับก็ลูกค้าไม่ได้ใช้เป็นห้องนอนนะครับเพราะว่าห้องนอนเดียวก็โอเคและเพียงพอละห้องนี้ลูกค้าเลยปรับเปลี่ยนมาเป็นห้องทำงานแทนนะครับห้องทำงานเนี่ยอันดับแรกนะครับก็เรื่องดีไซน์ก็เรื่องพื้นนะครับพื้นเราเปลี่ยนเป็นกระเบื้องใหม่ทั้งหมดนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นกระเบื้องลายไม้นะครับซึ่งเป็นลายเดียวกันนะครับผนังฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นผนังเรียบแล้วก็มีแอร์นะครับในเรื่องงานดีไซน์ห้องนี้นะครับผมดีไซน์ให้มันกว้างประมาณ10 เซนนะครับแล้วก็เป็นเซาะร่อง V ตามนี้นะครับงานไม้นะครับห้องนี้ก็จะแตกต่างจากห้องนอนแล้วก็ห้องรับแขกนะครับห้องนี้จะใช้ไม้คือ natural beech นะครับสีมันก็จะอ่อนลงกว่าด้านนอกนิดนึงนะครับโต๊ะทำงานนะครับลูกค้าก็ได้เลือกเจ้าของแทมดีไซน์นะครับจุดเด่นของมันนะครับก็สามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับเราสามารถยืนแล้วก็ทำงานไปด้วยนะครับก็เป็นการปรับเปลี่ยนอิริยาบถนะครับก็ทำให้เราไม่ต้องเมื่อยแล้วก็นั่งตลอดทั้งวันนะครับส่วนเก้าอี้เนี่ยก็ลูกค้าใช้ของ Herman Miller นะครับก็รุ่นนี้จะเป็น Aeron นะครับบ้านเรานำเข้าก็เป็นของชนินนะครับ มาในส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังตรงนี้ก็ผนังตรงนี้นะครับจะเป็นผนังเดิมซึ่งเป็นเสาของโครงการนะครับแล้วก็จะมีเว้ามาตรงนี้ในส่วนเว้าเนี่ยผมก็ดีไซน์เป็นช่องนะครับก็คือเป็นในส่วนของชั้นวางหนังสือชั้นวางของของลูกค้านะครับตรงนี้เนี่ยลูกค้าก็ได้ใส่โต๊ะพับนะครับเป็นโต๊ะสีขาวนะครับแล้วก็ตัดด้วย top ไม้สีอ่อนให้มันเข้ากับงานเรานะครับตรงนี้จะเป็นมุมเล็กๆสามารถชงกาแฟได้นะครับโดยที่ไม่ต้องออกไปข้างนอกเลยแล้วก็ตรงนี้ยังเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ลูกค้าต้องการก็คือเป็นพัดลมนะครับพัดลมตัวนี้นะครับก็จะเป็นไซส์30 นิ้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ Mr. Ken เหมือนกันนะครับเหมือนด้านนอกแต่ว่าตัวนี้เนี่ยใบพัดจะสั้นกว่าแล้วก็สามารถปรับไฟได้นะครับโดยใช้รีโมทนะครับตรงนี้ก็ไฟตรงกลางนะครับเราสามารถเปลี่ยนสีได้ ปิดเปิดได้นะครับปิดอีกทีเปิดอีกทีจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับปิดเปิดอีกทีก็จะเป็นอีกสีหนึ่งครับมาในส่วนของตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นของเดิมเนี่ยโครงการเขาจะทำเป็นตู้เสื้อผ้าไว้นะครับผมก็รื้อตู้ของเดิมออกซึ่งหน้าตามันจะไม่เข้ากับงานเราผมก็เลยเปลี่ยนนะครับตรงนี้เป็นตู้เก็บของนะครับผมไม่อยากให้มันยื่นออกมาเยอะแบบตู้เสื้อผ้านะครับเพราะว่าตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันต้องมีไซส์ข้างๆประมาณ60 เซนนะครับซึ่งผมว่ามันจะกินพื้นที่ออกมาเยอะตรงนี้ผมเลยใช้พื้นที่หน้าตู้กว้างเนี่ยประมาณ40 เซนนะครับเพื่อให้เก็บของใช้เก็บของต่างๆได้นะครับโดยที่งานดีไซน์เนี่ยผมจะมียกขอบประมาณ5 เซนนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นกระจก glass coat สีขาวนะครับให้เข้ากับงานเรามากที่สุดครับ ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะครับลูกค้าก็อยู่2คนนะครับก็ตามสไตล์เลยนะครับก็อย่างที่บอกผมก็มีขาวไม้นะครับแล้วก็ห้องนี้จะมีความกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นสูงขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าเตียงเนี่ยผมได้ออกแบบเป็นเตียง บิวท์อินนะครับเป็นยก step จะมีซ่อนไฟข้างล่างนะครับแล้วก็ข้างล่างทั้งหมดเนี่ยผมจะทำเป็นลิ้นชัก ไว้เก็บของนะครับตรงนี้ก็จะเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยเพราะมันเป็นการยก step ขึ้นมานะครับแล้วก็ยก step เนี่ยลูกค้าต้องการมีบันไดตรงนี้นะครับก็จะเป็นบันไดขึ้นไปนะครับ ฟูกที่นอนอันนี้นะครับก็จะวางอยู่บนเตียงที่ผมได้ บิวท์อินขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็นฟูกที่นอนไซส์5ฟุตนะครับ โดยที่หัวเตียงเนี่ยผมจะมีไฟอ่านหนังสือให้นะครับ ก็สองข้างสามารถเปิดอ่านหนังสือตอนกลางคืนได้นะครับ แล้วก็ยังมีซ่อนไฟที่อยู่ด้านในนะครับ ตรงนี้จะวางของวางหนังสือได้เลยนะครับ ตรงหัวเตียงนะครับ ผมก็ได้ Design นะครับ เป็นโทนไม้นะครับ ขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ ให้เท่ากันนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยตรงนี้ของเดิมนะครับ จะเป็นเสาอาคารนะครับ แล้วก็จะมีที่มันยุบลงไปนะครับ ผมได้ Design เนี่ยให้ทำเป็นตู้นะครับ ไว้สามารถเก็บของได้นะครับ ก็มันจะดูเป็นผนังเรียบที่เสมอกัน จะดูสวยกว่าผนังที่มีเสาอยู่ตรงนี้นะครับ มาด้านหลังนะครับ ตรงนี้เนี่ยลูกค้า ต้องการนะครับเป็นม่านที่เป็นออโต้นะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถใช้รีโมทก็ได้นะครับ จะมีสวิตช์ข้างหน้าก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถกระตุกก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถกระตุกมาหน่อยหนึ่งนะครับ มันก็จะค่อยๆปิดมาเองนะครับ มาในส่วนตรงนี้นะครับ เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ก็จะเป็นกระจกไว้เก็บของด้านหลังด้วยนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง ซึ่งผม Design ให้มันล้อมากับฐานเตียงเลยนะครับ มาเป็นจุดนี้นะครับ มาในส่วนนี้นะครับ ของเดิมเนี่ยก็ไว้เผื่อสำหรับตู้เสื้อผ้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นงาน บิวท์อิน แต่ว่าของเดิมมันจะได้ตู้เล็กนะครับ ผมเลย Design เนี่ยให้มันเป็นบานเปิดสไตล์แบบญี่ปุ่นหน่อยนะครับ ไม้เนี่ยผมก็จะใช้ไม้เป็นตัวเดิมนะครับ แล้วก็ในช่องเนี่ยผมจะใช้เป็นกระจก glass coat สีขาวนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นตู้เสื้อผ้าในส่วนที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เราจะใช้ประโยชน์จากฝั่งห้องน้ำแทน ก็จะเป็นในส่วนของอาบน้ำนะครับ เมื่อเราตัดส่วนอาบน้ำฝั่งนู้นไป ผมก่อผนังใหม่นะครับ แล้วก็จะมาใช้งานตู้ฝั่งนี้ก็คือตู้ฝั่งนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าซึ่งเก็บของเพิ่มเติมจากตู้นี้นะครับ ซึ่งผมว่าอยู่2คนยังไงตู้แค่นี้ก็ไม่พอนะครับ ผนังฝั่งนี้นะครับ ผมก็ได้ใช้เป็นกระจกเงาเต็มบานนะครับ เมื่อเราแต่งตัวแล้วเนี่ยเราสามารถส่องตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเห็นเต็มๆตั้งแต่พื้นจนถึงฝ้าเลยนะครับ ก็ผมก็ทำเส้นให้มันเส้นเดียวกับที่มันเป็นฝ้า drop ลงมานะครับ มาในส่วนของห้องน้ำ master นะครับ ห้องน้ำ master เนี่ยจะเห็นว่าของเดิมนะครับ ตรงนี้จะมีชักโครกอยู่ตรงนี้นะครับ แต่คุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าใช้แค่ห้องในส่วนข้างนอกที่เป็นชักโครกอันเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยปิดไปนะครับ แล้วก็อันดับแรกที่ทำนะครับคือพื้นผมใช้เป็นพื้นตัวเดียวกันกับข้างนอกนะครับ ซึ่งเป็นพื้นกระเบื้องลายไม้นะครับ ไซส์ค่อนข้างใหญ่นะครับ ในเมื่อเราเอาชักโครกออกแล้วเนี่ยเคาน์เตอร์นะครับ ก็จะได้ในส่วนเคาน์เตอร์ที่ใหญ่ขึ้น ได้อ่างที่ใหญ่ขึ้น โดยที่ก๊อกน้ำเนี่ยก็ใช้เป็นโทนสีขาวนะครับ แล้วก็อ่างก็เป็นโทนสีขาว เมื่อเราเอาชักโครกออก ผมได้ที่เก็บของเยอะขึ้นนะครับ ผมได้ที่เก็บของเป็นเต็มนะครับ แล้วก็วิ่งลงมาข้างล่างนะครับ เป็นตัว L อย่างนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ผมได้ออกแบบเป็นตู้กระจก สามารถส่องได้นะครับ แล้วก็เอาไว้เก็บของด้านในได้นะครับ โดยที่ตอนผมออกแบบเนี่ยผมไม่ได้ออกแบบให้มันแบ่งเท่ากันนะครับ ก็คือครึ่งๆ เพราะว่าเวลาเราใช้งานนะครับ มันจะเห็นเส้นตรงนี้ตัดที่หน้าเราพอดีเวลาผมออกแบบผมก็ดูการใช้งาน ผมก็จะเลือกบานขวาเป็นบานใหญ่ บานซ้ายเป็นบานเล็กหน่อยนะครับ เวลาใช้งานเนี่ยมันจะได้ส่องที่หน้าไม่มีอะไรมาขีดตรงกลางนะครับ โดยที่ตรงนี้ผมได้ออกแบบเป็น มีไฟนะครับ ซ่อนอยู่บนอยู่ล่างนะครับ ส่วนอาบน้ำเนี่ยของเดิมจะเป็นประตูบานเปิดเข้ามานะครับ ผมได้เปลี่ยนเป็นประตูบานเลื่อน ซึ่งประตูบานเลื่อนเนี่ยจะใช้กระจกนะครับที่เป็น temper size 10 มิลเลยนะครับ ก็คือแข็งแรงแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานเลยนะครับ มาในส่วนของโซนนี้นะครับ โซนนี้เนี่ยก็จะมีกิมมิคของมันนิดหน่อยครับ ก็คือจะเป็นกระเบื้องไซส์ใหญ่ ซึ่งเป็นลายหินอ่อนนะครับ แล้วก็ผนังด้านหลังเนี่ยผมยอมที่จะแคบมันหน่อยนะครับ โดยที่ผมจะเบิ้ลผนังทั้งบนทั้งล่างเนี่ยออกมานิดนึงนะครับ เพื่อเราสามารถวางขวดวางแชมพู อยู่ตรงนี้ได้นะครับ เวลาเราอาบน้ำใช้งานเนี่ยก็จะหยิบได้ง่ายนะครับ โดยที่ลูกค้า request อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นที่นั่งตรงนี้ผมก็มีการหล่อปูนขึ้นมานะครับ จากผนังนะครับ เวลานั่งอาบน้ำนะครับ หรือใช้เวลาในห้องน้ำนานๆเนี่ยก็สามารถนั่งอาบน้ำตรงนี้ได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Inside Interior EP นี้ การตกแต่งห้องนะครับ นอกจากโจทย์ที่ลูกค้าวางไว้ให้แล้วเนี่ย ผมก็จะเพิ่มเติมฟังก์ชันและก็ detail ในจุดต่างๆ ที่แทรกลงไปในงานนะครับ ใครชอบคลิปแนวนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe สั่นกระดิ่งที่ช่อง Ballsilver Interior and Design นะครับ แล้ว EP หน้าผมจะพาไปชมงานคอนโด งานบ้าน หรือว่างานตกแต่งในส่วนไหนนะครับ ตามผมไปชมใน EP หน้าขอบคุณครับ